เรื่องนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นไปตามคาดการณ์นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์มีการเฉลิมฉลองยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มเพิ่มสูงขึ้นจริงๆทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันนะครับว่าโควิดสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษครับ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเป็นไปตามคาดการณ์นะครับว่าหลังสงกรานต์จะพบผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์มีการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมาก โดยวางแนวทางป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า สามมาตรการครับคือ หนึ่ง ให้ทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปี สอง ใส่หน้ากากในที่สาธารณะ และ สาม ให้ตรวจ เอ ที เค เมื่อป่วยมีอาการทางเดินหายใจ นอกจากนี้สายพันธุ์ที่แพร่ระบาดในไทยยังอยู่ในตระกูลโอมิครอนครับสายพันธุ์หลักเป็นสายพันธุ์ลูกผสม เอ็กซ์ บี บี พบ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า และ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่ง มีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ที่พบมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกตอนนี้ยังไม่พบว่ามีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์โอมิครอนปกติและยังไม่พบว่ามีความสามารถในการหลบหลีกภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้มากกว่านะครับ